เอาเห็นคำว่าแท็กซี่อ่ะพี่ก้อยสหกรณ์ละ
ป๋า
ก็สมาชิกก็ เมื่อก่อนนี่เติมน้ำมันห้าร้อยยังได้เป็นพัน ตอนนี้เติมน้ำมันห้าร้อยบางครั้งขาดทุนเนี่ยมันก็วิ่งไปก็มีคน
ครับ
วิ่งไปบนไปท้อไป
ครับอืมคือต้นทุนต้นทุนของมันวันละห้าร้อยไปเติมน้ำมันเนาะครับเนาะ
<laughs> ประมาณนี้ครับ ครับ
ถ้าคนขับรถก็บวกไปแหม
บวกไปครับ ก็ตอนนี้ผลกระทบจากด้านเศรษฐกิจ แล้วก็โรคโควิด สิบเก้า แล้วก็มีผลกระทบ กับสมาชิกเราเยอะมากนะครับ ตอนนี้ของเฉพาะไฟแนนซ์ที่สหกรณ์จัดอยู่เนาะ มีรถแท็กซี่ประมาณ สิบกว่าคัน แล้วก็รถ วี พี หนึ่งคัน แล้วก็รถสองแถวประมาณยี่สิบกว่าแปดคันที่เขามาคืนที่ไม่เป็นหวัง คือเราเนี่ยทางเรานี่จะไม่มีการยึดรถนอกจากสมาชิกจะเอามาคืน นะครับ เราก็มีการโอนผ่อนผ่อนตามว่ายืดเวลาไปได้ไหม มีเท่าไหร่ผ่อนชำระเท่าไหร่ เราสามารถคุยกันได้ คือนอกจากที่สหกรณ์จัดจัดจัดไฟแนนซ์แล้วแล้วนอกยังมีไฟแนนซ์อื่นๆที่เรายังไปจัดอยู่ เราไปอยากจะให้ภาครัฐมาช่วยเหลือเราในเรื่องการขยายระยะเวลา เพราะว่าเราเราก็คุยกับไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์ก็ยังจะคุยกับ หุ้นผู้ถือหุ้น แต่ไม่มีคำตอบให้เรา เราอยากให้ขอทาง ภาครัฐมาช่วยเราอีกทางหนึ่งว่า เป็นไปได้ไหมที่จะพักชำระหนี้ให้เราในระยะที่โรคกำลังระบาด นะครับ เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ดีของสังคม
โอเคพี่ก้อย เอ่อเฉพาะ ต้นทุนอย่างเดียวคือแปดร้อยไม่เกี่ยวกับค่าเชื้อเพลิงเชื้อเพลิงก็ประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ค่าตัวก็ตีสักสองร้อย
ครับ
อย่างต่ำที่สุดจะต้องต้นทุนที่พันหก
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ได้
อืม
เอ่อผม limit ไว้ว่าวันละแปดเที่ยว ต่อวันต่อคัน ตอนนี้เหลือสามเที่ยวสองเที่ยว
หายไปประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะ เพราะว่าผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศในตอนนี้ ถ้าไทยนี่เราไม่หวังละ
ครับ
หวังแต่ต่างชาติอาจจะมี ปลาปลาก็คือตอนนี้จะมีเกาหลีกับญี่ปุ่น ยุโรปก็ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มไม่มาแล้ว แต่จีนนี่ขาดไปเลย ขาดไปตั้งแต่มกรา
ครับ
ขาดหายไปหนัก หนักมากๆ เพราะตอนนี้ของผมเก้าคันเนี่ยคืนคืนไปคันนึงแล้วไฟแนนซ์ขอคืน เอาไปคืนให้ไฟแนนซ์คัน ก็ตอนนี้เหลือแปดก็พยายามตอนนี้ การไปแท็ก contact ที่โรงแรมต่างๆลูกค้าก็เหมือนกัน ลูกค้าตามโรงแรมก็แทบจะไม่มี
ครับ
ลูกค้าหายเราก็แทบจะไม่ได้งานเลยตอนนี้ แทบจะไม่ได้เลย จริงๆถ้าภาครัฐสนใจจริงๆนะ อย่างน้อยรถแดงรถแท็กซี่รถตู้ในเชียงใหม่เนี่ยที่เป็นของในนามสหกรณ์นครลานนาอยากจะให้ภาครัฐ ยื่นมือเข้ามาช่วยนิดนึงอาจจะพักชำระหนี้สักหกเดือนหรือปีหนึ่งอะไรเงี้ยกว่ามันจะรื้อฟื้นเศรษฐกิจ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะตอนนี้ทุกอย่างรู้สึกมันจะ วูบ วูบเลยนะ มันมันมันไม่ใช่ค่อยๆลดระดับนะมันวูบหายไปเลย แม่ค้าพ่อค้าก็บ่นกัน รถแดงก็บ่นแท็กซี่ก็บ่นรถตู้ก็บ่นบ่นเพราะว่าไม่ไม่มีผู้โดยสารนะเมืองท่องเที่ยวแต่เงียบ เงียบเกินเหตุ